สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ วันนี้รีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Toyota YARIS ATIV นะครับเอ ATIV นะครับ มาทำหุ้มเบาะทำแบบสวมนะครับ ที่นี่ทำแบบสวมสวมทับของเดิม อ่ามาดูสีไวน์แดงกันเป็นยังไงนี่กำลังยอดนิยมเลยนะครับ ตอนนี้สีไวน์แดงนะครับ สวมทับของเดิม นะ แต่ที่ข้อดีของชุดสวมก็คือ ไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมนี่ออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิม ชุดสวมมีกันหลายแบบหลายยี่ห้อคุณภาพราคาก็แตกต่างกันไปตามท้องตลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นของ คาร์ไบรท์ โปรดักส์เนี่ยเป็นงานตัดใหม่นะครับ เข้ารูปของเฉพาะรุ่น นะครับ ของ เอ ที เราก็ตัดตัดตรงรุ่นเลยนะครับ แต่ว่ามองเลยครับนี่มองแทบไม่ออกเลยว่านี่คือตัวสวม นะครับ หนังที่เราใช้นี่เป็นตัวหนาด้ายที่เย็บนี่ก็เป็นด้ายไนล่อนนะครับ ด้ายไนล่อนนี่สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ ผมถ่ายให้ดูข้างหน้าเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นะครับ ด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายฝา หนังที่ใช้ก็เป็นหนังลามิเนตนี่ลามิเนตคืออย่างนี้นะครับ หนาหนึ่งมิลเต็มประกบฟองน้ำห้ามิล แล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยนะฮะทีคอร์ดนะครับ ทนทนก็คือตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านหลังครับเห็นไหมครับ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลย สวมงานตัดตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่ให้สวม free size ใส่แล้วย้วยไปย้วยมาไม่ใช่ ของเรานี่ตัดตรงรุ่นดูเลยครับ นะฮะดูความเนียนของงานนะครับ ไม่มีการตัดแต่งนะครับวิดีโออันนี้นะฮะก็คือถ่ายกันสดๆนะใส่งานจริงๆนะฮะรถจริงๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะชอบสีไหนมาเลือกกัน แล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับ จอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้า นะครับเนี่ยลานจอดรถทางของร้านเรานะครับนะสะดวกสบายนะครับ นะชอบสีไหนนี่มาเลือกก็จิ้มจิ้มนั่งรอได้เลยนะฮะเราแยกเป็นแผนกแผนกกันนะครับแผนกค้าปลีกแผนกค้าส่งท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเออ เอ่อเอ่อมาถึงแล้วจะไม่ได้ รับรองนะครับ ได้ตรงปกแน่นอน คุ้มค่าเงินที่เสียแน่นอนนะครับ หรือว่าโทรมาคุยก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์โทรศัพท์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ